สวัสดีครับผม Tanum Channel ครับผมเนาะนานแล้วนะครับที่ ไม่ได้อัปเกรดไม่ได้อัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมถือโอกาสเลยนะครับ เจอปัญหาแล้วนะครับผมตอนนี้นะ ผมปล่อยให้แบตเตอรี่ผมหมดนะครับผม นี่นะครับปรากฏว่านี่นะครับขึ้น รวนนะครับนี่นะครับรวนเลยนะครับแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจอย่างนี้นะครับ ตัวแบตก็ขึ้น แปดจุดเจ็ด นี่ครับวิ่งอยู่อย่างนี้นะครับ สิบแปด แปดจุดเจ็ด สามสิบสี่จุดหก นะครับ พี วี คือมาปกตินะครับผมเนาะสถานะแบตก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้นะครับคล้ายๆกับ บี เอ็ม เอส มันช็อตหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับ ผมพยายามถอดออกแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับแบตเตอรี่ของผมตัวนี้นะ นี่นะครับในหน้าจอก็แบตไม่มีเลยนะครับนี่นะครับ ผมไม่ชัวร์ว่าแบตเตอรี่มันจะเสียหรือเปล่านะเพราะว่าผม ใช้มันจนหมดนะครับแต่ว่า บี เอ็ม เอส มันก็ตัดนะมันตัดที่ เก้าจุดสาม โวลต์นะครับ นี่นะครับมันยังเหลืออยู่นะนะครับแต่แบตไม่เหลือเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่โวลต์ยังเหลือนะ นะครับเปอร์เซ็นต์ไม่เหลือเลยนะครับผมเนาะ นะครับนี่ครับที่ charger นะก็จะเป็นลักษณะการประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ แบตก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ พอถอดออกมาใส่แบตตัวนี้นะครับใส่เครื่อง charger ตัวนี้นะครับก็เป็นเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ ใครเจอปัญหาเหมือนผมนะครับถ้าแก้ปัญหาได้นะครับรบกวนคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับผมนี่ครับเจอปัญหาแล้วนะครับผมใช้กับแบตเตอรี่แพ็ค ตัวนี้นะครับเป็นแบต lifepo สี่ นะครับตัวนี้ระบบ สิบสอง โวลต์นะตัวนี้น่าจะ สิบสี่ แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับเผอิญว่าวันก่อนนะครับผมย้ายย้ายแผงโซลาร์เซลล์นะครับมันก็เลย เอ่อโดนแดด ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ผมพ่วง พ่วงให้มันชาร์จแผงเดียวเนี่ยผมใช้สองเครื่องนี้ชาร์จนะครับมันก็เลยดึงโวลต์กันนะครับดึงแรงดันกันนะครับ เนาะมันอยากจะชาร์จลงเครื่องนี้บ้างเครื่องนี้บ้างนะครับก็เลยดึงกันนะครับมันทำให้นะครับลูกใหญ่ตัวนี้นะครับ ลูกใหญ่ตัวนี้นะครับไม่สามารถชาร์จลงได้นะครับมันจะมาชาร์จเป็นลูกเล็กตัวนี้นะครับ นี่นะครับแทนนะครับผมเนาะ นะครับก็เลยมีปัญหานะครับมีปัญหาเลยนะครับผม ผมไม่ชัวร์ว่าแบตมันจะเสียหรือเปล่านะเพราะว่า นี่นะครับอาการของมัน ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะครับ มันจะพยายามชาร์จนะแต่ชาร์จไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะลองรื้อตัว บี เอ็ม เอส ออกนะครับผมจะลองเปลี่ยนพวก บี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็ ตัว balance นะครับผมเนาะ นะครับผม ออกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวจะลอง เอ่อ แก้ไขนะครับ ผมขอเป็นคลิปที่สองแล้วกันนะครับ คลิปนี้แค่มาบอกเพื่อนๆว่า ของผมเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ผมปล่อยให้แบตเตอรี่มันหมดนะครับ มัน low นี่ครับ ผมมันหมดนะ ก็เลยอาการก็เลยชาร์จไม่เข้ากับแบตเตอรี่แพ็คนะครับ lifepo สี่ นะ นะครับผมอ่ะ นะครับ เจอปัญหาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะก็ฝากเพื่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Tanum ด้วยนะ เดี๋ยวผมหาวิธี เอ่อแก้ไขก่อนนะครับ ถ้าผมแก้ไขได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะนี่นะครับ อาการมันขึ้นอย่างนี้นะ นะครับ เปลี่ยนมาใส่ตัวนี้ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ขึ้นโค้ดด้วยนะครับ เนาะเปลี่ยนมาใส่ตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นของ mppt นะครับ ตัวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวจะลอง ทดลองแก้ไขลองดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมหาวิธีแก้ไขก่อนนะครับ ถ้าเกิดแก้ไขได้เดี๋ยว ผมจะมาทำเป็นคลิปนะครับ เพื่อเผยแผ่แล้วก็ เอ่อ พี่น้องเราท่านไหนที่เจออาการเหมือนผมนะ ก็เลย จะจะแก้ได้นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมเจอประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ